ไหม
เจ๊
เฮ้ยไม่ได้ดู
เฮ้ยหยิกตัวเองสิ
อ้าว ว่าไงเนี่ย
ยืนอยู่ตั้งนานแล้ว
เออฉันก็ว่าใครยิ้มงุกงิกงุกงิกอยู่ข้างหลังวะแต่ว่าไม่ได้แบบไม่ได้หันไปมอง
โอเคถูกไหม
เอางี้
ไม่เห็น
ไม่ใส่ใจเลยอ่ะ
ไอ้ยังไงนี้
วันนี้มาตีมต้นคริสต์มาสน้องวันเขียว
เออเป็นสัตว์ตีปะ
เออนี่เหลืออีกสีหนึ่งสีเหลือง อ๋อสีเหลืองไม่ใช่แล้วจราจร
เออว่ะ เออ
บอกว่าคิดต้นคริสต์มาสไฟจราจร
แล้วมึงเอาสีเหลืองไอ้สีใส่
คือคนละลุคกับเมื่อเช้าเลยอ่ะ
อันนี้ลูกนอน
อะไรนะ
นี่คือกระเป๋าก็ถืออย่างเงี้ยเหรอ
ไม่คือมันเป็นคาดเอวแต่มันคาดแล้วมันใหญ่อ่ะก็เลยแบบไม่รู้จะ
ใหญ่กว่าเอว เราได้พยายามแล้ว
ท่ายังไงนะ
ฮะ
ท่าในวิกิ
สมัยแบบ
หน้าใหญ่มาก
ใครวะไม่รู้จักตอน
คนละคนหรือเปล่า
ไม่
ตอนนี้สวยแล้ว
คือเมื่อก่อนดีเลยอ่ะ
เอาแพลเสร็จยัง
แกไปถ่ายรูป
อ๋อยังไปถ่ายรูปอยู่
กระเป๋าใหญ่ เราก็สบายเป็นแบบว่า
กระเป๋าใหญ่แล้วหนัก
เราที่ไปซ้อมเต้น
ได้
ยืนตรงนี้ดิ
เต้นอะไรเหรอ
อะไรนะ
ไปยืนตรงนี้ดิ
ที่ไปเต้นเต้นอ่ะ
อ๋อไปซ้อมเต้นเฉยๆเพราะว่าในละครอ่ะเราต้องเป็นดีเจใช่ปะเขาก็เลยเหมือนแบบอยากให้ไปเต้นให้มันดู
หืม
สแครชแผ่นไหมอะ
จริงจังมากอ่ะ
เออเออคิดว่าแบบ
เออ แล้วปวดหลังมากอ่ะ
น่าปวดอยู่หรอกบิด
เออเออ
<laughs> เต้นแรงมาก แต่ดูดีนะ
ฮะ
ดูดีนะ
แต่ตอนแรกอ่ะที่เต้นทีทีอ่ะไม่ได้เลยนะพอแบบเป็นท่าแบลเราเต้นไม่ได้
ซ้อมน้อยด้วย
เออแต่พอแบบเปลี่ยนเป็นอีกเพลงหนึ่งอ่ะโอเค
ก็พลิกล็อกอ่ะ
ทำไมคนอื่นเขา
ฮะ
ไม่ใช่
ใส่ชุดลายๆ แล้วทำไมของสีไม่ลายอ่ะ
นั่นน่ะสิก็เขาส่งมาแบบไซส์ไซส์เล็กมันมีแค่แบบไม่กี่อันเองอะ
ไม่ได้อ่านหลายกลุ่ม
ไซส์เล็ก
ใส่เลย
เออไซส์เล็กสุดนะจ๊ะ
ไม่ใช่วะ
ไม่คือถ้าไซส์ใหญ่อะยาวถึงจะตุ่ม
เอออาจจะลากพื้นเขาคงคิดมาแล้วว่าถ้าชุดยาวเราคงใส่ไม่ได้
คือความยาวไม่ได้
ไม่ไม่ work
ไม่ได้เกี่ยวกับเงี้ย
เออ สวัสดีค่ะ คนแล้วแพลวไปไหนแล้วอะ
เราไปถ่ายรูป
ไปถ่ายรูปถึงไหนแล้ว
เขาหนีกลับบ้านแล้ว โดนทิ้งแล้ว แล้วสามทุ่มเหรอ
ไม่ไม่น่าจะสามปะ
เริ่มสาม เริ่มสามไม่รู้เสร็จกี่โมง
เริ่มสาม
กลับเด้อ
งั้นกลับก่อนนะ เพราะว่าห้างปิด
เออ เออกลับเธอกลับเธอ
เดี๋ยวห้างปิดแอร์ เดี๋ยวห้าง
นี่ประชาสัมพันธ์ปะ อันเนี้ยเออเดี๋ยวต้องไปสแตมป์บัตรปะ
ใช่ ฝาก